สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย จี ทู จี หนึ่งหกแปด ที เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมอัเทพเจ้าขี่ข้านอีกเลี้ยวนะครับผมหน้าทุนหนึ่งหมื่นนาะครับเนาะขอจัดสปินเบ็ดหนึ่งร้อยเหมือนเดิม ห้าพัน ลุยครับผมมา เกมอันแรงลมอุณหภูมิความชื้นเนาะครับเนาะ <laughs> มาขอตัวหมุนก่อนเลยละกันนะครับผมนะเปิดประเด็นไปเลยนะครับขอสวยๆงามๆนะครับจังหวะนี้เบรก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 ก็ไปเกี่ยวกับเบิร์มไปกันต่อที่ตัวคูณเลยเนาะครับเนาะ แรงล้มเขาได้นะครับเมื่อวานนี้นะครับผมนะผมปั่นเกมเทพเจ้าขี่ข้านไปนะครับเนาะปรากฏว่าเทพเจ้าขี่ข้านเขานะครับผมนะคูณยี่สิบเข้าไปกับลั่นบ้านซะแล้วนะครับผม <laughs> ดีนะไม่โดนสัญลักษณ์เพลงๆนะครับเออ ใจหวาดเสียวนะครับมากดข้างแล้วปล่อยครับผม มันเป็นสูตรนะครับผมนะ แรงลมอุณหภูมิความชื้นเขาได้แล้วก็เอ๋เกี่ยวกับผมไปกันต่อที่คูณสิบแปดไปเลยนะครับผมนะขอสวยๆงามๆพื้นที่มีเป็นร้อยไร่นะครับผมนะหวานเจี๊ยบนะครับไปครับผมคูณยี่สิบต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับพื้นที่มีเป็นร้อยไร่นะครับผมนะบอกจังหวะนี้โอ้ เมียมึงเอ้ยอันทัวนี่มึงยังมาตกอยู่ห้าขวบมึงเนี่ย มา หาพันสุดท้ายครับผม <laughs> โอ้ยพื้นที่มีเป็นร้อยให้มันบ่ไปนะครับผมนะ มาตัวหมุนกวนเลยนะครับ นี่หยังวะ โอเคได้อยู่ครับผม ไปหนึ่งทีมาขอตัวคูณเลยแล้วกันนะครับผมนะตัวหมุนเอาแค่สิบสองก็พอแล้วนะครับเนาะ หมุนหลายบดีดอกครับผมมันเว้านะครับผม <laughs> ไปครับผมโอ้ยก็เจ็บใจวังหันนี่แม่ คอยหัวร้อนเลยได้วังหันนี่พื้นที่มีเป็นร้อยให้เมียลูกศรอันทั่วขี้ตาหมานี่มันยังไปตกถือกอยู่โอ้ยห้าขวบมึงเอ้ย เอ๋เกี่ยวกับเบอร์ไปกันต่อเลยนะครับผมนะคูณสิบหกต้องมาแล้วนะครับ พื้นที่มีเป็นร้อยไร่ต้องไปอย่างนั้นแหละครับเอาสวยงามนะครับเนาะอ่ะคูณสิบแปดต้องมาแล้วนะครับแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์เขาได้ครับพี่น้องโอ้โห มันที่มาเบียกอย่างนี้ไหมมันที่ม่มอีกว่าเอ้า ถ้าตกรอบนี้ข่อยเสาเหรียญเลยนะครับผมนะเรียบร้อยโอ้ยเกียบไปครับพี่น้อง <laughs> เหรียญเลยครับผม เกียบไปแล้วนะครับวังหันนี่โอ้ยสัมปสันนี่หน้ามืดไปอีกหนึ่งทีนะครับผมนะมาบาทที่นี่แตกบ่แตกอีกเรื่องนึงครับผม หมุนลอดมาแล้วนะครับผมนะแตกบ่แตกอีกเรื่องนึงนะครับผม ขอบังใหญ่ๆเนี่ยนะบังเอฟเอฟรางวัลก้อนตัวจังสิมาแล้วเอ๋เกี่ยวกับเพิ่มใส่พี่สวย เอ้ยรางวัลก้อนตัวมาแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยอ่ะบิ๊กวินไปหนึ่งทีนะครับสวย โอ้ยตัวเคมาดิสิเอ๋เก่งกระเปิบว้ายชิงมาก็เอ๋เก่งกระเปิบมีต่อปะมีต่อก็เอ๋เก่งกระเปิบคูณยี่สิบรัวๆนะครับผมนะเอาละนะครับเฮ้ยเรียบร้อยครับผมบางใหญ่แตกอีกแล้วนะครับรางวัลระดับซูเปอร์นะครับเนาะเอาละ <laughs> ที่เหลือกำไรเน้นๆเลยนะครับผมนะทุนเขาก็ได้คืนแล้วนะครับเนาะที่เหลือกำไรเน้นๆแล้วครับผม มันที่ได้เท่าไหร่ล่ะกำไรก่อยนี่เอาคือว่าเบิดจังสี่บาทที่นี่ มาเร็วมาเร็วโอ้ยบ่ได้อีกบ่ อย่าบอกเดี๋ยวว่าได้เท่านี้ โอ้หนาสั้นเรียบร้อยถ้าหนาสั้นนี่เรียบร้อยนะครับผมนะ เออบางสามร้อยก็เอานะครับผมนะ ตอดเล็กตอดน้อยซอยยิกยิกก็เอาหมดเลยนะครับว้ายมัน เอ๋มเกี่ยวกับผมเอาแล้วไงวายแตกจังหวะนี้ได้ใช้เบื่อได้ใช้ครับผมเอ๋มเกี่ยวกับผม มีต่อปะอุ้ยวายก็บ่ได้ใส่อีกนะครับผมนะเอ้ารางวัลระดับซูเปอร์อีกแล้วนะครับเนาะ <laughs> แตกไปหมื่นเก้าแล้วนะครับ โอ้ยรอบสุดท้ายครับพี่น้องเอ้ยเทพเจ้าขี่ข้านเลียนตะเลือดนะครับไว้แต่คู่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 โอ้ยบ่ได้ใส่ซ้ำไว้นะครับผมนะ โอเคครับผมก็จบนะครับผมนะสองหมื่นหวานเจี๊ยบเลยนะครับมาใส่กันต่อเลยนะครับผมนะกำลังห่าวนะครับไปกันต่อครับผม ยังบ่พอใจนะครับผม <laughs> ยังไม่หงำใจนะครับมาขอตัวคูณก่อนเลยแล้วกันนะครับ แรงลมเราดีอยู่นะครับผมนะแต่มันหมุนกระตุกกระตุกสิข่อยย่างเสียวเลยนะครับพี่น้องนะท่านหมุนแบบสะดุดสะดุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมุนจังเสียกระตึกกระตึกกระตึกจังเสียนะครับผมนะเฮ้ย <laughs> หวาดเสียวหวาดเสียวไปกันครับผม หวาดเสียวหวาดเสียวนะครับผมนะ จังหวะนี้แรงลมเราได้นะครับโอ้ยหลวดตัวไปนะครับมาใส่กันตัวกดค้างแล้วปล่อยเหมือนเดิมนะครับมันเป็นสูตรนะครับเนาะเอาแล้วไงแรงลมอุณหภูมิความชื้นหวานเจี๊ยบนะครับผมนะอ๋อแรงลม แรงลมหวานเจี๊ยบเลย เฮ้ยเลยจิบอยู่อีหยังหนึ่งอยู่ไหมเทียสุดท้ายเนี่ยอย่าบอกว่าตกอีกก็ตกอีกข่อยเสาเหรียญเลยนะครับผมนะเบรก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 ก็เอ๋เกียครับผมเหรียญเลยครับพี่น้องเอ้ยหมุนแปดคูณยี่สิบนะครับผมนะเอาละเหรียญเลยนะครับผม หมุนแปดคูณยี่สิบก็พอนะครับเนาะ มาแล้วมาแล้วสี่ร้อยก็เอานะครับผมจังหวะนี้นะครับโอเคไว้แตกจังหวะนี้ได้ใช้ไม่เอ่ยได้ใส่ครับพี่น้องเอ้ยไว้ได้ใส่ครับบางนี้ก็เอ๋เกียครับผมสวย โอ้ยเทพเจ้าขี่ข้านนอนปะงาปะงาบอยู่พุ่นนะพี่น้องเอ้ยนอนก้นงากงากอยู่พุ่นนะเห็นบ่เทพเจ้าขี่ข้าน <laughs> นอนก้นงากงากอยู่น่ะบ่ยอมตื่นนะครับผมนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ๋เกียครับผมได้อยู่ได้อยู่ โอ้แต่มันที่หน้าสั่นเฮ็ดหยังวะมันบ่มีได้รุ่นเลยแม้แต่หน้าสั่นเนี่ยก็รู้เลยนะครับผมนะ ถ้าหน้าสั่นนี่รู้เลยนะครับคือมันไม่มีอะไรมาต่อเทแน่นอนนะครับเนาะ เอาคิวมากับสวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้ไว้ได้ใส่บ่พี่น้องไว้ได้ใส่ครับบักนี่ไว้เอ๋เกี่ยวกับเบิ่ม ไว้ได้ใส่อีกบ่ไว้ได้ใส่อีกบ่โอ้ยไว้บ่ได้ใส่นะครับผมนะเอาบางนี้ก็ได้อยู่ครับรางวัลระดับซูเปอร์นะครับผมนะ หมื่นห้าครับผม เห็นบ่หมุนหมุนแค่แปดคูณยี่สิบก็แตกนะครับผมนะเน้นแค่ตัวคูณเอานะครับเนาะ ตัวหมุนเนี่ยจะไปหมุนมันหลายนะครับ ลงดำอย่างดีเลยนะครับผม <laughs> นั่นแหละตัวตกดำอย่างดีเลยนะครับเนาะ โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยก็จบที่หมื่นหกเลยนะครับเนาะหวานเจี๊ยบนะครับผมนะ โอเคครับผมก็บ่ไปต่อแล้วนะครับผมนะทุนหนึ่งหมื่นนะครับก็แตกมาสามหมื่นเอ็ดก็เอาละนะครับผมนะ อย่าฝืนอย่าฝืนนะครับแตกแล้วก็หูจักหนีเนาะครับเนาะหนีตอนได้กำไรดีกว่าหนีตอนเบิดดักนะครับผมนะเอาโอเคครับผมไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะได้แล้วก็แยกย้ายครับผมป้อยป้อยป้อย